นายพงศ์พรหม ยามะรัตรองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แสดงความคิดเห็นส่วนตัวถึงประเด็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครหลังจากมีฝนตกทั้งคืนในพื้นที่กรุงเทพมหานครทำให้หลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังส่งผลให้การจราจรติดขัดในช่วงเช้าวันที่ 18 พฤษภาคม โดยระบุว่าแก้มลิงใต้ดินก็ทำอุโมงค์ยักษ์ก็ทำแล้วทำไมน้ำถึงท่วมซ้ำซาก ผมว่าต้องดูที่เหตุนะเพราะผมยังไม่เห็นผู้สมัครผู้ว่าแม้แต่หนึ่งคนกล้าสรุปเหตุให้คนกรุงเทพมหานครฟัง ทุกคนเปิดวิชั่นสวยๆจะใช้เงินสู้น้ำท่วมแต่ไม่พูดเหตุแห่งปัญหา ในเหตุปัญหาใหญ่ของน้ำท่วมกรุงเทพคือการสร้างเมืองแอ่งและถนนขวางทางน้ำ โดยไม่สนใจผังเมืองและเทอเรนเมืองคนผิดคือผังเมืองกทม.ตอนนี้กรุงเทพทรุดเพียงปีละไม่กี่มิลลิเมตรแต่การปล่อยหมู่บ้านจัดสรรอสังหาห้างตลาดถมที่สูงด้วยความเคยชินผิดๆว่าจะหนีน้ำพอคนแรกทำคนที่สองก็ทำสูงขึ้นไปเรื่อยๆชุมชนเดิมก็ตายท่วมหมดเพราะฝนเทจากที่สูงลงที่ต่ำ น้ำจากที่ดินคนมาใหม่ก็จะเทท่วมที่ดินคนอยู่เดิมวนไปเรื่อยๆถนนสร้างใหม่ก็ไม่ทำระบบระบายน้ำให้ไหลผ่านข้างใต้ให้ดีก็เลยกลายเป็นเขื่อนกักน้ำ รามอินทรายันพัทยาเพชรบุรีปัญหาเดียวกันหมด ผมเรียกปัญหานี้ว่าการสร้างเมืองแอ่ง ต่างประเทศเขาจะคุมเรื่องนี้เคร่งครัดแต่กรมโยธาธิการและผังเมืองกับผังเมืองกรุงเทพมหานครไม่ให้ความสำคัญเช้านี้มาพูดปัญหาเดียวก่อนยังไม่รวมเคยมีคลอง 3,000 คลองแต่โง่ถมไป 2,000 คลอง แก้มลิงที่จะต้องทำก็ไม่ทำตอนนี้มีไม่พอถึงพร่องน้ำไม่ทันแก้มลิงใช้งบน้อย ประโยชน์เยอะทำไมไม่ทำ หรือเพราะงบมันน้อยเมืองนอกจะเปิดเทอเรนเมืองให้ประชาชนดูตรงไหนเป็นพื้นที่ต่ำโดยธรรมชาติคนก็จะไม่ไปอยู่แต่เมืองไทยไม่รัฐกลับสร้างความเข้าใจให้ประชาชนว่าเมืองอยู่สูงเท่ากันซึ่งผิดล่าสุดจะไปปรับผังเมืองกรุงเทพตะวันออกให้ไปทำบ้านจัดสรรได้แล้วบอกประชาชนเขาไหมว่าตรงนั้นเป็นที่ต่ำไม่เหมาะกับการทำเป็นเขตความหนาแน่นสูงก็ไม่บอกเชื่อไหมครับการระบายน้ำตอนนี้เป็นระบบแมนนวลตรงนี้แย่มากถ้าคนเปิดปิดปวดอึเผลอหลับน้ำจะท่วมทั้งเขตตรงนี้แก้โดยต้องบังคับใช้ระบบ Flood Management ตามประตูระบายน้ำต่างๆหยุดใช้คนได้แล้วครับแล้วจะหยุดคำครหาประชาชนเรื่องตั้งใจปิดประตูให้น้ำท่วมเพื่อเอางบมาผลาญได้ในทีเดียว วันนี้เอาเรื่องแรกก่อน ยังมีหลายคอมเมนต์เติมความเห็นมาว่าอีกหนึ่งสาเหตุใหญ่คือวินัยคนผมโคตรเห็นด้วยกินทิ้งกินขว้างกินมันทุกที่ถ้ามีผู้สมัครผู้ว่ากล้าพูดว่าจะรณรงค์วินัยคนกล้าจับปรับเอาเงินไปช่วยการศึกษาเด็กผมจะเลือก